สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมกันทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็เจอกับผมอีกเหมือนเดิมนะฮะนาฟลุก Fishing Go นะฮะสำหรับวันนี้นะฟลุกก็จะพามาตกตะกร้อหน้าดินนะฮะวันนี้เราจะมาหาปลานิลกันเหมือนเดิมนะฮะ ส่วนสำหรับเหยื่อที่นฟลุกใช้ในวันนี้นะฮะก็เป็นเหยื่อตกปลารองชินนะฮะอ่าแล้วฟลุกใช้ในสูตรนี้ก็เป็นสูตรปลารวมนะฮะที่จะมา ตกในครั้งนี้นะฮะ แล้วก็ส่วนอุปกรณ์ที่นฟลุกใช้ในวันนี้นฟลุกจะมาตกเบ็ด อ่าทั้งหมดสี่คันนะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นในอ่า อ่าลอก bait ชุด bait นะฮะวันนี้ bait casting นะฮะวันนี้ทั้งหมดสี่คันนะฮะเดี๋ยวเราไปตามลุ้นตามเชียร์กันเลยนะฮะว่า จะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเหยื่อของเราฟุกนะฮะวันนี้ นี่นะฮะวันนี้เราฟุกจะอ่า ปั้นเหยื่อประมาณนี้นะฮะแล้วก็ อ่าตะขอบนนะฮะน้าฟุกก็จะเกี่ยวเป็นไส้เดือนนะฮะส่วนตะขอล่างก็จะเกี่ยวเป็นมิดโฟมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าปลาจะกินมิดโฟมดีหรือว่าจะกินไส้เดือนดีนะไป ว่าแล้วเราก็ไปลุยกันเลยนะฮะตอนนี้ก็ปั้นเหยื่อไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ รอ ลุยอย่างเดียวนะครับไป วันนี้เราจะเอาเบ็ด ไว้ข้างล่างเลยนะฮะเพราะว่าจะได้นั่งอยู่ในร่มสบายๆหน่อยนะครับ วันนั้นโอ้โหร้อนมากครับ ส่งเหยื่อก้อนแรกลงสู่น้ำไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ อ่าส่วนชุดสายที่ฟุกใช้ในวันนี้นะฮะก็เป็นอ่า สายสิบสองปอนด์นะฮะ เหนียวนุ่มจมน้ำเร็ว ตียังไงก็ไม่ฟู่นะฮะ <laughs> อะไรไม่มีกันนะ
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว วัดที่ครับเรียบร้อยเรียบร้อยโดนแล้วฮะ โดนแล้วฮะ ว้าว ใสที่สวยเลยนะฮะ ปลากินไส้เดือนนะ นี่ฮะ สวยงาม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เรียบร้อยครับ เรียบร้อยฮะ โดน มาอีกตัว นี่ครับ ใส่สวยมาอีกตัว ตอนนี้เอาเบ็ดขึ้นมาหมดเลยนะฮะ <laughs> เหลืออยู่คันเดียวนะครับ โอ้ บทจะกินก็กินเลยนะ ไปครับ ปั้นเหยื่อเสร็จ บทมันจะกินมันก็กินเลยฮะ บทจะเงียบก็เงียบไปเลยนะครับ คันนี้น่าจะเหยื่อหมดไปแล้วนะ เงียบเลยไม่มีอาการ อ่ากระดุกกระดิกเลยนะครับ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว โอ้เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย โอ้โอ้คันนี้ก็กิน โอ้โห นี่ก็ว้าวุ่นสิครับก็ว้าวุ่นสิครับ ก็ว้าวุ่นสิครับ บทจะมาก็มาคู่เลยนะครับ บทจะมาก็มาคู่เลยโอ้โหตอนนี้ คันขึ้นมาวางกองอยู่กับพื้นเลยนะครับ <laughs> นี่ฮะ ตอนนี้เหลืออยู่คันเดียวนะคันนี้ก็มีอาการกินอยู่นะ ไปไหนแล้วปลาตัวนี้ <laughs> นี่ฮะ บทจะมาก็มามันคู่เลยนะครับ โอ้โอ้โอ้ หลบร่มหน่อยนะฮะ เอาเลยครับคันนี้ดึงนะเมื่อกี้ ตีลงใกล้ๆเลยนะฮะ ไม่ต้องตีไกล ดึงหลายรอบนะคันนี้ งัดสิครับ ก็งัดสิครับเรียบร้อย มาแล้วโอ้ นี่ฮะ ใสสวย ใสดีเลยใสดีเลย คันนี้ เหมือนจะมีอาการนะฮะ โดน ร้อย อ่า ใสถือว่าโอเคนะฮะ เอาแล้วเอาแล้ว วัดสิครับเรียบร้อย ตึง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  นี่ฮะ มาอีกเตอร์ ก็ตอนนี้ปลาก็ อ่ากินเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะกินห่างตัวนะครับวันนี้ก็ไม่ได้ว่าถือว่ากินจัดนะเนื่องจากน่าจะเกี่ยวกับอ่าสภาพอากาศด้วยนะครับว่าวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะ เย็นลงนะ ลมนี่เริ่มจะอ่าหนาวๆเลยฮะวันนี้ นั่งในร่มนี่ค่อนข้างที่จะเย็นเลยตอนนี้ ต้องออกไป นั่งอาบแดดสักหน่อยฮะเพื่อเอาไออุ่นนะครับ เอาแล้ว มีการนะคันนี้ เรียบร้อยฮะโดน โดน ถึงจะกินห่างตัวแต่ก็มีตัวนะจ๊ะ <laughs> โอ้โห นี่ฮะ ใส่ที่สวยเลย เอาครับ นี่โดนโดนโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว อ่า มาอีกตัว ครับสำหรับทริปนี้นะฮะก็คงต้องได้เวลากลับกันอีกแล้วนะฮะสำหรับ การออกมาตกตะกร้อหน้าดินกันในวันนี้นะฮะปลาก็ค่อนข้างที่จะกินดีอยู่ฮะแต่ว่าวันนี้ อากาศเย็นปลาก็ค่อนข้างที่จะกินห่างตัวนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูผลปลารวมของทริปนี้นะฮะว่าวันนี้จะเป็นยังไงฮะลมก็แรงมากเลยนะฮะ ลมแรงจริงๆครับวันนี้ลมนี่แทบจะไม่อยู่ฮะวันนี้ต้องใช้อ่าเชือกผูกล่ามไว้กับต้นไม้นะฮะงั้นปลิวว่อนเลยฮะ ไปครับเดี๋ยวเราไปสรุปผลปลารวมของทริปนี้ของน้องฟุกนะฮะว่ามีผลปลารวมกันมากน้อยแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวยก ปลาขึ้นมาให้ดูนะฮะเดี๋ยวคันเดี๋ยวเก็บทีหลังนะฮะ โอ้ย กิ่งมงกิ่งไม้ก็มาหมด นี่นะครับผลปลารวมของเราในทริปนี้นะฮะโอ้โห เดี๋ยวนั่งไกลๆก่อนฮะเดี๋ยวมันกระเด็น <laughs> นี่ฮะ ก็พอได้อยู่นะฮะ ปลาก็ยังคงอ่า กินแบบ โอเคอยู่นะฮะนี่ ปลา ธรรมดาไม่ธรรมดา <laughs> นี่ขนาดกินห่างตัวนะฮะแต่ว่าก็ยังมีตัวนะครับ โอเคฮะ ยกไม่ไหวแล้วครับหนัก เป็นยังไงบ้างครับสำหรับผลปลารวมของน้าฟุกในทริปนี้นะฮะก็ถือว่าอ่าโอเคฮะปลาก็ได้เยอะพอสมควรนะฮะปลาก็ค่อนข้างที่จะไซส์โอเคเลยฮะไซส์สี่นิ้วกว่าเลยนะครับผมเพราะว่า ตกตะกร้อหน้าดินนะฮะวันนี้ใช้เบ็ดสี่คันนะฮะ รอกก็เป็นชุด bait casting นะฮะรอกหยดน้ำนะครับผม โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจากลาท่านผู้ชมกันเพียงแค่นี้นะฮะใครเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้นฟุก Fishing Go ช่องเล็กๆช่องนี้ก็ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้อง สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้านะว่านฟุกจะพาไปตกปลาที่ไหนครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายฮะ